กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชาย Channel พี่น้องเอ้ย โอ้หมดแดงไปครบคาพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยามแลงๆพี่น้องลงมา ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ยตามไร่นานี่เนาะ เราจะใช้เครื่องตัวนี้ตัดพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง โอ้ อ่อนแดดกันเนาะข้าวเฮาก็งามเติบอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าผ่านอยู่ส่ำนี้เนาะหญ้าก็บ่ค่อยมีปานใดก็ถือว่าโอเคแล้วส่ำนี้ เนาะ ของแถวนี้ก็ ข้อยก็ดำห่างแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยกอก็ใหญ่เติบอยู่ มดแดงไฟก็หลายๆพี่น้องเอ้ย กัดตีนกันขนาดเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งท้องไร่ท้องนาเฮาพี่น้อง แล้วอีฟอเราใส่ลงมาตัดหญ้าเนาะเฮาก็คิดอยากมาตัดหลายมื้อแล้วเราก็ใส่พอดีเลยเหมือนเข้าทางเฮาเลยนะพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งว่าสิตัดได้หลายส่ำใดเนาะกระสอบก็เตรียมมาสี่ห้าสอบก็จะว่าเพิ่นเตรียมหลาย จักสิตัดได้ส่ำใดดอก นี่เนาะ ฝนก็สิมาเด้อพี่น้องเอ้ยฝนทางล่างเนาะ มันเป็นโงนเป็นโงนมาเนาะแบบมันบ่ได้ค่อยเป็นพายุปานใดฝนคุมื้อนี้ฝนที่ตกอยู่บ้านข้อยนี่นะ มันจะเป็นโงนแบบมาอาดเทื่อหนึ่งประมาณ สิบนาทีก็หายไปนั่นนี่จะได้มาอีกนี่นี่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิตั้งกล้องเบิ่งพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง สิ่งที่เราเตรียมมาก็คาดนี่แหละพอได้กวาด เราจะลองเบิ่งจักรเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ลองจักรเบิ่งก่อนว่ามันติดได้อยู่บ่ ลองติดเบิ่งจักรก่อนพี่น้อง ทดสอบแรงๆ โอ้ ลองจักรก่อนพี่น้องเอ้ย แดงไฟ นี่เนาะพี่น้องเนาะกำลังแล้วพี่น้องฮอดปุ๊ นี่พอเรามาใส่สอบให้เนาะ เราจะแบกขึ้นไปให้งัวอยู่เนาะ ได้บ่ไอ้ตุ้ย เราหายิงนกเนาะทางนั้นเนาะ
ได้ยินเสียงฮ้องอยู่แลงวาน นี่แหล้วในนา ฮังมันก็มีเดี๋ยวนี้ ไกลบ่ ผมว่าเพิ่ง
มีอยู่สามไข่หั่งเนาะ หั่งนกอยู่ป่าเขานะพี่น้อง เขาสิเอาขึ้นให้งัวอยู่พุ่นเนาะ
แบกขึ้นไปทิ่มให้มัน ซะมันกินมันงัวก็ไว้
ฝนก็มาเพราะฝนพี่น้องเอ้ยตกห่ำกันสนั่นเลย แต่ว่าบ่แห้งปานใด เขาสิมาเบิ่งปิดปฏิกิริยางัวเนาะเราแบกหญ้าไปให้มันนี่ มันสิแล่นมาบ่ ควายน่ะแนมแต่ควายแนมแล้ว งัวบ่สนใจเนาะ โอ้ยเหี้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อะอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะอะ อะมา มันบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย มา อะ อ้าย อ้ายมันบ่เห็นครับ ควายนี่อยากมาอยู่พี่น้องแต่ว่าอีพ่อเราผูกไว้ ควายบืนยังมาอยู่พี่น้องเนี่ย ตัวเนี้ย แต่ว่างัวบ่สนใจเลยเนาะ เขาจะเทไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เราจะเทไว้นี่เนาะเราจะเทไว้นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว วิ่งมาเลยวิ่งมาแล้ว โอ้ยพ่อเราปลูกไว้นะพี่น้อง อย่าเหยียบอย่าเหยียบหลาย กินนะอย่าเหยียบหลาย มันเหยียบแล้วบ่อยากกินอีกนะ มันยังรอๆถอยๆอยู่ บ่ทันได้ปล่อยเลี้ยงนะพี่น้องเห็นแต่กระดูกข้าง กินแล้วอย่าเหยียบเด้อ ปล่อยหน่อยเพิ่นก็มาแล้ว หน้าบกแบกบกแบกไปเลยพี่น้อง อีพ่อเราผูกไว้สองตัวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวขายมันเนาะ ยอมกินเด้อยอมกินเด้อ ห้องกับน้ำ เดี๋ยวเราจะลงไป เราจะลงไปเอาให้มันดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเอาให้มันดีก่อน บ่ได้ปล่อยเลี้ยงมันเนาะเอาหญ้าให้มันมานี่ พี่น้องเอาให้มันเลยเนาะ เอามาพี่รักๆ เอาเฮาเงาไม้มันจะมียางหลวงไปเย็บ แต่ละเห็นบ่นะเย็บแล้วไม่ได้กินได้หาเจ้าของ
เอ้ย โอ้เงาไม้เด้อบ่
ก็มันกินเบิดเดี๋ยวก็จะน้อยยังเอาไปเพิ่มมัน สบายดีด้วย รัก รัก รักเอ้ยได้ยินบ่
ฮะ
กลับสบายดีป่าลุงบ่ เป็นยัง เป็นยัง ฮะ บ่อยากกราบ เป็นยังคือบ่อยากกราบ
จะสั่งจะได้ที่
โอ้ย ผมนี่ก็ดีพี่น้องเว้ย ใส่หมวกแล้วเป็นไปแล้วนะ เอาพี่น้องไว้คลิปนี้ก็จะขอจบไปส่ำนี้เนาะขอสิลงไปเอาเครื่องตัดหญ้าเลยครับเมื่อเลยนะพี่น้องเนาะ ให้มันเลย ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ผู้ใดที่เบิ่งก็ขอบใจหลายๆนะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย